ศึกสองโรคร้ายมะเร็งไตกับหัวใจขาดเลือด จากวิกฤตสู่ปาฏิหาริย์ที่ฟูด้า
ฉันมาจากเมืองถงเหลียว มองโกเลีย ปีนี้อายุ เจ็ดสิบสอง ปี ตอนตรวจสุขภาพผู้สูงอายุ พบว่ามีปัญหาที่ไตเล็กน้อย จึงไปตรวจร่างกายที่กว่างโจวอย่างละเอียด พบว่าหัวใจมีปัญหาค่อนข้างรุนแรง โรงพยาบาลให้สองทางเลือกการรักษาหนึ่ง คือผ่าตัดทำบายพาสหัวใจก่อน แล้วสามเดือนค่อยผ่าตัดเอาไตซ้ายออก แต่เพราะอายุมากแล้ว จึงไม่สามารถรับวิธีนี้ได้ อีกทางเลือกคือผ่าตัดเอาไตออกเลย แต่อาจไม่แน่ว่าจะรอดลงมาจากเตียงผ่าตัดได้ หรืออนาคตอาจต้องฟอกไต หรืออาจต้องเข้า ไอ ซี ยู ความเสี่ยงทั้งหมดต้องรับเอง ตอนนั้นฉันคิดว่าจะไม่รักษาแล้ว แล้วก็กลับบ้าน ต่อมาลูกสาวกับลูกชายก็หาทางช่วยเต็มที่ ผ่านการแนะนำจากเพื่อนจึงตัดสินใจมาที่นี่ ผู้อำนวยการนิวะ เป็นผู้เชี่ยวชาญด้านการจี้เย็น ได้รับฉายา จอมดาบคู่แห่งโลก ทำให้ฉันมีความหวังมากขึ้น ตอนที่เพิ่งมาถึง หมอนิวะกับหัวหน้าหยางเข้าใจอาการของฉันอย่างละเอียด และให้แผนการรักษาเบื้องต้น คือจี้เย็นร่วมกับการให้คีโมเฉพาะจุด และการอุดหลอดเลือดหล่อเลี้ยงมะเร็ง แผนนี้ส่งผลต่อหัวใจของผู้ป่วยน้อย ใช้เพียงยาชาเฉพาะที่ ไม่ต้องดมยาสลบหรือบล็อกหลัง หมอซือไหเอียนก็ปรับยาให้ฉันอย่างเต็มที่ จนก่อนผ่าตัดค่าต่างๆ อยู่ในเกณฑ์ปกติ เวลาสำหรับการผ่าตัดครั้งแรกก็พร้อมแล้ว แต่จู่ๆฉันก็ดันเป็นหวัด จึงทำการอุดหลอดเลือดและตัดชิ้นเนื้อตรวจหัวใจก็ยังโอเค ยังรับไหวอยู่ ไม่มีปัญหาอื่น ต่อมาก็ได้ทำการจี้เย็น ผู้อำนวยการหนิวะทำให้ด้วยตัวเอง ผู้อำนวยการหนิวะกับหัวหน้าหยาง ยังสละเวลามาเยี่ยมที่ห้องพัก มาถามว่าฉันรู้สึกอย่างไรบ้าง ก่อนผ่าตัด ฉันคุยกับหัวหน้าหยาง ฉันบอกว่าฉันกลัวมาก กลัวว่าจะลงจากเตียงผ่าตัดไม่ได้ เพราะหัวใจฉันไม่ค่อยดี เธอบอกว่าป้าสบายใจได้ โรคนี้เรารักษาได้ ถ้าเรากล้ารับเคส เราก็รักษาได้แน่นอน จะทำให้ป้าลงจากเตียงผ่าตัดได้อย่างปลอดภัย พอฟังแบบนี้ ก็เหมือนได้กินยาขวัญกำลังใจเม็ดใหญ่ หมอนิวยังบอกกับหมอเจ้าของไข้ ให้บอกกับลูกสาวฉัน ให้บอกครอบครัวว่าไม่ต้องกังวล ถ้าหัวใจมีปัญหา เราจะช่วยชีวิตอย่างเต็มที่ และมีหัวหน้าหมอโรคหัวใจอยู่ที่นั่นด้วย ตอนตรวจที่บ้านเกิดได้ทำอัลตราซาวด์พบว่าก้อนเนื้อใหญ่สุดมีเส้นผ่านศูนย์กลาง ห้าจุดเก้า เซนติเมตร แต่แค่ครึ่งเดือนก็โตเป็น เก้าจุดหก เซนติเมตรแล้ว จากผล ซี ที เสริมคอนแรกที่บ้าน ก้อนเนื้อกับไตเคยมีช่องว่างระหว่างกัน แต่พอมาที่นี่ ก้อนก็โตจนเต็มพื้นที่แล้ว ไตซ้ายขยายใหญ่ชัดเจน ไตถูกก้อนเนื้อดันจนขยายใหญ่ หลังหมอจงเสี่ยวจวินทำการรักษาผ่านเส้นเลือดแดง ก็รู้สึกได้ชัดว่า อาการปัสสาวะบ่อยและปวดปัสสาวะเร่งด่วนดีขึ้นอย่างเห็นได้ชัด นี่คือสิ่งที่สัมผัสได้ด้วยตัวเอง แผนการรักษาที่หมอที่นี่ให้ ฉันเชื่อมั่นเต็มร้อยหลังผ่าตัดเสร็จ หัวหน้าหมอมาตรวจและบอกว่าดีกว่าที่คาดไว้ ฉันบอกกับลูกสาวและลูกชายว่าแม่ชนะแล้ว ดานี่แม่ผ่านมันมาได้แล้ว เมื่อวานที่โรงพยาบาล พยาบาลยังมามอบประกาศนียบัตรให้เรา เป็นการมอบรางวัล ฉันบอกว่านี่เป็นครั้งแรกในชีวิต นอนโรงพยาบาลแล้วยังได้รางวัล เขาให้ฉันเป็นนักสู้ฟื้นฟูสุขภาพยอดเยี่ยม และให้ลูกสาวกับลูกชายเป็นผู้ดูแลยอดเยี่ยม ตอนนั้นฉันตื่นเต้นมาก บอกว่าแค่นอนโรงพยาบาลก็ได้ประกาศนียบัตรแล้ว ฉันรู้สึกว่าหมอทุกคนที่นี่ล้วนมีคุณธรรมสูงและฝีมือทางการแพทย์ชั้นเยี่ยม รวมถึงการดูแลของพยาบาลทุกวัน ทำให้ฉันไม่รู้สึกกังวลเลย ดังนั้นตอนพักรักษาตัวในโรงพยาบาล ฉันรู้สึกเหมือนอยู่บ้านตัวเอง โรงพยาบาลแห่งนี้มุ่งสร้างโอกาสให้ผู้ป่วยอยู่ร่วมกับมะเร็งได้ สโลแกนนี้ยอดเยี่ยมมาก ขอกดไลค์ให้โรงพยาบาลและกดไลค์ให้บุคลากรทางการแพทย์ทุกคน โดยเฉพาะทีมงานที่นำโดยผู้อำนวยการหนิวะ
ปรึกษาโรคมะเร็งโทร ศูนย์ เก้า สี่ สอง สอง หนึ่ง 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 หก เก้า หรือ ศูนย์ แปด หนึ่ง ห้า แปด ศูนย์ สาม เก้า เก้า แปด